ทน,นะคะวันนี้นะคะนักเรียนนะคะจะมาเรียนนะคะแล้วก็พูดเกี่ยวกับบทสนทนานะคะซึ่งเป็นบทสนทนาเกี่ยวกับการซื้อขายของชำรวยหรือของปากนั่นเองนะคะเชิญรับชมได้เลยค่ะนะคะช็อปแพสทีเชิญน,นะคะสนทนาจับมาท่า มาถ้าก็ทักทายนะคะพนักงานขายของเหมือนกันว่า Good afternoon Good <"It> afternoon I want to buy a souvenir I want, I want to buy a souvenir Shop assistant นะคะก็บอกว่า how about this theory how about this theory มาถ้าก็ตอบว่า t h a t s a good idea t h a t s a good idea how much is it how much โฟพาวซีโฟาวอ่ามาถ้าก็ถามจักไปนะคะ can I h e two p l w a s e Can I help y o e อ่าช็อบแอสเซสบอกว่า sure that is p o w e sure that is p o w e มาถ้าก็ตอบว่าเยีย y o อยู่อ่ะเยียรอยู่นะคะอันนี้เป็นบทสนทนาการซื้อของนะคะซึ่งเป็นการอ่าซื้อของจำรวยหรือของฝากนั่นเองค่ะ How can I heal you? Good afternoon, I want to buy a souvenir. How about this healing? That's a good idea. How much do you need eat for how? Can I have to it? You're a how? Here you are. Dead, eight บายบายค่ะ